เออ กราบสวัสดีทุกคน กราบสวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันกับเอ่อคุกกี้รันอินเดีย เวอร์ไม่ใช่สิภาคสองเออภาคสองอีกแล้วนะเออนะฮะ ก็จากครั้งก่อนเลยนะฮะ ซึ่ง ขอบอกขอบอกเลยเนี่ย ขอบอกก่อนเลยนะว่า วันนี้เนี่ยเราค่อนข้างที่จะ มีอะไรอ่ะค่อนข้างที่จะมีอัปเดตมาค่อนข้างที่จะเยอะนะ ใช่แล้วมันมีอัปเดตค่อนข้างที่จะเยอะนะ เหมือนเดิม ผมหาเพื่อนเหมือนเดิมนะ อืม นะ เราต้องการหาเพื่อนนะ อืม ก็คือตอนนี้คือผมกำลังหาเพื่อนอยู่นะฮะสำหรับใครที่จะมา add คือผมไม่รู้ว่ากิจกรรมมันทำไงไงอืม ผมบอกว่ารู้แค่นั้นอ่ะ ผมรู้แค่ว่าเออเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ากิจกรรมมันทำไง เออนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ <laughs> นี่คือไม่รู้ของแท้นะ คือไม่รู้ว่ากิจกรรมมันทำไงก็ ทุกคนก็ถ้าใครมีความรู้ก็อย่าลืมมาบอกกันด้วยนะฮะ เพราะว่าไอ ผมไม่แน่ใจว่าไอกิจกรรมต้นไม้นี่มันทำยังไงนะ อืม คือเขาบอกว่ามันต้องมีอะไรอะ Big Reward Big Tree Together อ่ะ อืมนะฮะ ก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าต้องทำยังไงนะ แต่ว่า ก็ขออนุญาตนะฮะ ก็สำหรับใครที่แบบว่ารู้วิธีเนี่ยก็อย่าลืมผมฝากแนะนำมาหน่อยนะ อืม พอดีแบบว่าผมรู้สึกว่าแบบว่า ผมทำไม่เป็นอ่ะ เออ เอาง่ายๆคือผมทำไม่เป็น ผมยังไม่ได้ศึกษาอะไรเกี่ยวกับเกมนี้เลยนะฮะ เออ ฮะ วันนี้ก็จะพามาดูอัปเดตต่างๆเนาะ อ่ะ อัปเดตแรกเลยก็คือนี่ทุกคน นี่เลย นี่ Season Plus Cookie Plus หรือว่า season เองนะ ซึ่งมาซีซั่นสองเรียบร้อยนะฮะ นี่ก็จะมานะ ผมไม่แน่ใจว่าผมทันไม่ทันซีซั่นหนึ่งหรือว่ามันเพิ่งมีซีซั่นสองนะ เออ ก็เล่นไปเรื่อยๆแล้วก็จะปลดล็อกนะ เออ ของรางวัลก็มีของฟรีเพียบเลย เออนะฮะ แล้วก็อย่างที่สองก็คือค่าเงินนะ ค่าเงินที่เปลี่ยนไปนะนะดูเดี๋ยวผมพาดูนะ อืม นี่คือค่าเงินที่เปลี่ยนไปของเกมนะ อืม นะแต่ก่อนเนี่ย อ่ะ ขอบอกเลยว่าแต่ก่อนเนี่ยราคาของกาแฟเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งแสนกว่าบาทนะ ตอนนี้เขาได้ปรับลงเป็น สี่หมื่นห้าพัน เนาะ อืม เนื่องจากว่าคิดว่าค่าเงินอาจจะค่อนข้างที่จะหายากแหละ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ ก็ตอนนี้ก็ อ่ะ เดี๋ยวขอพูดพูดถึงไอเดียก่อน ตอนนี้คือมีสัตว์เลี้ยงตันสามตัว แล้วก็มีคุกกี้ตันสามตัว ก็คือน้องครีมเนยสดเอามา เอามาปั้นมาทำเหรียญนะฮะ แล้วก็ น้องเนี่ยอีกสองตัวก็เป็นตัว common นะ ที่เหลือก็รอ รอปั้นนะฮะ อืม คิดว่าจะปั้นทุกตัวให้ตันนะ ผมเพราะว่าผมชอบทุกตัวเลย เออเนาะ นะ ก็ คือเล่นสามวันอะเพิ่งเล่นสามวันนะฮะ อืม ส่วนซอมบี้นี่ทีแรกมันก็อัพเป็นหลักแสนกันนะ แต่ว่าพออัปเดตมาแล้วเนี่ย รู้สึกว่าค่าเงินมันลดน้อยลงนะฮะ อืม อย่างตัว ที เอส เนี่ยปกติเนี่ยมันราคาประมาณสองแสนนะ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ย มันเหลือแค่แสนเดียว เออ เห็นไหม ลดราคาค่อนข้างเยอะเลย เยอะเลยเนาะ อืม ผมเดี๋ยวผมไม่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตัวไหน ตัวไหนที่มันน่าปั้นนะฮะอืมก็เดี๋ยวผมอยากผมบอกว่าผมอยากรู้สิ่งนี้มากเลยก็คือ ผมไม่แน่ใจว่าตัวไหนที่มันบอกว่ามันสัตว์เลี้ยงมันน่าปั้น หรือว่าสมบัติตัวไหนที่แบบว่าน่าสะน่าใช้นะอืม เพราะว่าผมแบบว่ายังไม่รู้ไงเออนะฮะก็ถ้าใครมีข้อมูลเนี่ย ก็แนะนำกันมาได้นะว่าควรปั้นควรปั้นตัวไหนแล้วใช้สมบัติตัวไหนอะไรอะไรยังไงนะฮะอืมเพราะผมก็ผมก็เอาง่ายๆคือผมไม่แน่ใจนะเออ นะ ไม่ใช่หรอกผมรู้สึกว่าแบบว่า ผมงงว่าสมบัติมันหาจากไหนนั่นเองอะ แต่ว่าตอนนี้ผมรู้แล้วว่าเออเนี่ยสมบัติมันหาจากพวกสัตว์ลงสัตว์เลี้ยงนะอืมนี่ สัตว์เลี้ยงก็จะมีพวกสัตว์เลี้ยงนะอืม ผมว่าสิ่งที่ดีที่สุดในตอนนี้ผมว่าอาจจะเป็นในส่วนของ buff ของน้องเขาเรียกว่า อาจจะเป็นในส่วนของ buff ของน้องอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนอาจจะเป็นในส่วนของ buff ของน้องนางฟ้านะเพราะว่าผมเห็นท็อปเซิร์ฟเขาใช้อยู่นะฮะ อ่าเขาใช้เป็น buff ของน้องนางฟ้าอืมผมไม่แน่ใจเหมือนกันเออนะ แต่ว่าผมว่ามันก็น่าคิดว่าน่าจะใช้ได้แหละอืมส่วนไอ้พวกนี้เนี่ยผมยังไม่ได้ปลดล็อกเพราะผมไม่แน่ใจว่าคือผมไม่แน่ใจว่าถ้าปั้นมาแล้วมันจะคุ้มหรือเปล่าไงเออเนาะเนี่ย ไอ้พวกเนี้ยคืออีกอย่างหนึ่งก็คือเรายังไม่มีด้วยเออนะ Hash Unlock นะฮะอืม คือเกมนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นระบบทุนนิยมเกินไปไงอืมนะฮะ ค่อนข้างที่จะทุนนิยมเลยนะฮะอืมผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันค่อนข้างที่จะทุนนิยมเกินไปแล้วแบบว่าทีแรกก็นึกว่าเอ๊ะมันต้องใช้เพชรปลดล็อกอย่างเดียวเลยเหรอสัตว์เลี้ยงเนี่ยอ๋อผมรู้แล้วว่าตอนเนี้ยมันก็ต้องใช้ก็ต้องใช้เพชรปลดล็อกก็แหละอืมเนาะ ก็ถ้าถามว่ามันปลดล็อกยากขนาดนั้นไหมผมว่ามันไม่ยากขนาดนั้นนะอืมเราก็ลองปลดล็อกเล่นไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆผมว่าก็น่าจะได้นะอืมนะฮะ ก็สำหรับผมก็คือคิดว่า ก็ ปั้นง่ายขึ้นทุกตัวแหละเนาะอืมเราบ่นมาสักพักนึงแล้วนะเออตอนนี้คือผมกำลังหาเพื่อนอยู่ add friend อยู่นะ คือตอนนี้คือแบบโอ้โหนะ ท็อปเซิร์ฟเนี่ยเขาทำได้ สองหมื่นห้าเลยนะเออแต่ว่าตอนนี้คือแบบว่าผมทำได้แค่ เนี่ยผมทำได้แค่เจ็ดพันเองนะอืม เดี๋ยวดูก่อน นะผมอยู่อันดับที่สองพันสามเดี๋ยวดูก่อนว่าเพื่อนอยู่อันดับที่เท่าไหร่นะฮะ เราดูก่อนนะ เพื่อนผมเนี่ยน่าจะอยู่อันดับที่ประมาณอ่าสองหมื่นสองใช่ป่ะ สองหมื่นสอง เดี๋ยวผมดูก่อน สองหมื่นสองหนึ่งหมื่นเก้าอะไร สองหมื่นสองอ่า สองหมื่นสอง ติดป่ะเพื่อนเราอะ ติดป่ะเดี๋ยวนะ ติดป่ะ ชื่ออะไร คิ เออคิเรมโบชื่ออะไรวะ เออทุชิตาสองสองศูนย์สองสามโอเค สองศูนย์สองสามแปดนะว่ามาดูกันว่าเพื่อนเราจะติดไหม สองสามอ่ะติดโอเคจบจิตจบโอเค แต่เรายังไม่ติดไงเออเนาะอืมแล้วก็อ่ะจะขอพูดก่อนว่าสิ่งที่อัปเดตมาเพิ่มอย่างอีกหนึ่งอย่างนี้ก็คือผมชอบตรงที่ว่า มันมีกิจกรรมแจกเพชรแจกเหรียญฟรีไงเออนี่แหละคือสิ่งที่ชอบเออแต่ว่าผมก็แอบหน่อยอยู่นี้นิดนึงนะเพราะว่าอะไรวะ เพราะว่า ผู้เล่นใหม่ เพราะว่า ผู้เล่นใหม่ในแผ่นเนี่ยมันจะได้อัพราคาตัวละครที่ถูกไงแต่ว่าคือเราวิ่งฟาร์มคือแกเข้าใจป่ะว่า ฉันอะวิ่งฟาร์มแบบว่าวางวิ่งฟาร์มฟาร์มตังเพื่อ หาอาบังแทบตายอะแล้วคือแบบว่าพอเราปั้นอาบังเสร็จคืออาบังแม่งก็ลดราคาเพราะอะไรเพราะว่าค่าเงินมันถูกลงนะเออ ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยยุติธรรมกับผู้เล่นที่เขาแบบว่าอุตส่าห์ตั้งใจฟาร์มมาอย่างเนิ่นนานนะอืม แต่ว่าถ้าถามว่ามันก็ดีไหมผมผมถ้าถ้าส่วนตัวผมนะผมว่าเออมันก็ดีมันก็ดี นะ มันก็ดีเอออุ้ยแล้วตอนนี้เราลืมเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงเนี่ยเออ เราลืมเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงเป็นนั่นน่ะเออเนาะ อ่ะเอาเป็นว่าไม่เป็นไรแล้วกันเออเราลืมเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงเป็นซอมบี้เออซอมบี้มันจะมีสโลเดนนะ เออ เราลืมเลยอ่ะโอ้โหแย่จัดอืม ตอนนี้คือมีตัวตันมีตัวตันสามตัวนะมีตัวตังหนึ่งแล้วก็ ผมไม่แน่ใจว่ามินช็อกโก้เนี่ยในเกมเนี้ยมันยังมันยังใช้ได้ดีอยู่ไหมนะเออนะฮะ ได้เข้ามาหกพันเก้านี่ นี่มันจะมีส่วนตรงนี้เออแล้วยิ่งเก็บยิ่งได้ฟรีนะฮะเออเดี๋ยวปลดล็อกเรียบร้อยอ่ะผมเอ้ย potion นี้ทำอะไรวะแป๊บแป๊บแป๊บ สมบัติเหรอใช่ปะ มันคืออะไรอ่ะ อ๋อ you to again เอ็กซ์ พี โควต้าเอาดิ เอ็กซ์ พี โควต้าปัน อ๋อ เอ๊ะ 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 อ๋อโอเคโอเค เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว อ๋อ อย่างนี้นี่เองผมเข้าใจแล้วเออโอเค ได้ อี พี มาโอเคเข้าใจได้เข้าใจได้นะอืม ไปเดี๋ยวครั้งนี้เราจะมาวิ่งเก็บเหรียญให้คนดูกันนะฮะเออ ซึ่ง ขอพูดก่อนว่า ใช้ตัวละครตามมีตามเกิดนะจ๊ะใช้ตามที่มีเนี่ยตามที่เออ ตามที่มีก็มีตามเนี่ย มีมีแค่นี้แหละเออ แต่ถามว่าตอนเนี้ยมันเยอะไหมเยอะนะคือผมเล่นแค่สามวันอะอ่ะไม่สิคือถ้านับแค่เวลาเล่นเล่นจริงๆอ่ะผมเล่นแค่ไปประมาณวันสองวันเองมั้งคือถ้านับแค่เวลาเล่นนะเออนะฮะ ก็บัฟก็ตามนี้เออเดี๋ยวซื้อเพิ่มก่อนอ่ะไปจบจบ นะ บัฟอุ้ยอุ้ยลืม บัฟผ่านสองบัฟผ่านสองไปเลยแล้วเราเสียตังค์แปดร้อยฟรีเออ ลืมลืมลืม อ่าอ่า นี่มาจึบอ่า หมดตัว หมดเออนะฮะ ดีเราใช้วับสองอันนี้ละเออ ไม่ใช่หรอกเราต้องซื้อผัดสองด้วยนะเพราะว่าถ้าไม่ซื้อผัดสองเนี่ยแต้มไม่ใช่เหรียญที่ได้มันจะน้อยนะเออ เอาง่ายๆคือต้องวิ่งฟาร์มเซนตายอ่ะกว่าจะได้เหรียญนะเออ นะ ผมก็เลยแบบเอ้ยผมก็รู้รู้สึกว่าแบบเอ้ยมันค่อนข้างที่จะยากเหมือนกันนะเออคือถ้าเราไม่มีตังค์ผัดสองคือไม่มีตังค์มาเปย์ผัดสองอ่ะคือมันก็แย่นะอืม นะฮะ เผลอๆแบบว่าตาไหนเอาเก็บเหรียญไม่ดีนี่มันไม่คุ้มเลยเออนะฮะ ซึ่งเหรียญที่ผมเก็บได้เนี่ยมันจะอยู่ประมาณห้าพันเหรียญห้าพันเหรียญประมาณนี้นะเออนะฮะ ใส่ผัดสองมาด้วยนะเออ อืมนั่นแหละ แล้วก็จุดเมื่อกี้คือผมโดดสองนิ้วนะเออ นะแล้วพูดทำไมเนี่ยคนคนเขาน่าจะรู้อยู่แล้วนะเออ ก็งงตัวเองนะฮะเออ ก็อันนี้คือเรามาเก็บเหรียญล้วนๆเลยนะเออจะพยายามยื้อให้ได้ไกลที่สุดนะฮะเออคือจะบอกว่า วันที่วันที่เขาเรียกว่า วันที่หนึ่ง วันที่ไม่ไม่ใช่ถ้าพูดถึงถ้า อ่าเต็มเอาแบบเวลาเล่นนะเวลาเล่นคือวันเนี้ยครบหนึ่งวันแล้วแต่ว่าถ้าเวลาในชีวิตจริงก็คือสามวันเออนะฮะ อืมนะแต่ว่าขอไม่นับเวลาในชีวิตจริงแล้วกันเพราะว่าเวลาในชีวิตจริงอะถึงเราจะใช้เวลาเวลาในชีวิตจริงไปอะคือทรัพยากรในเกมมันก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นไงเออใช่ป่ะนั่นแหละก็เลยอ่ะขอไม่นับแล้วกันเออ เอาเป็นว่าวันนี้ก็เป็นวันแรกที่เล่นเสร็จนะฮะอืม นะนั่นแหละ ก็เราก็จะมี trick นิดนึงนะเราก็คือ trick เราจะลากลูกไฟอ่ะเราจะลากลูกไฟลงมาจาก bonus time นะอืม ทุกคนผมจะบอกเลยนะผมจะบอกเลยนะเนี่ยนี่คือเหตุผลที่แบบว่าผมแบบว่าผมไม่อัพโบนัสไม่อัพอ่าเลเวล bonus time ต่อเพราะว่าผมรู้สึกว่าจังหวะมันสวยแล้วเออนะฮะผมรู้สึกว่าเออจังหวะมันสวยแล้วแหละอืมก็เราก็เลยตัดสินใจว่าเอองั้นเราไม่อัพเลเวล bonus time ต่อแล้วกันนะอืมเนาะ เอาจริงก็คืออยากที่แรกอยากใช้ซอมบี้ผัดหนึ่งเว้ยแต่ว่าคือ ต่อให้แบบว่าเขาเรียกว่าถ้าใช้ซอมบี้ผัดหนึ่งอะแต้มแต้มไม่ใช่สิต้องพูดว่าเหรียญที่ได้อะมันจะน้อยลงใช่เพราะว่า มัน combo กับตัวเนี้ยมันจะลด cooldown ของสัตว์เลี้ยง สิบเปอร์เซ็นต์ เออ จะบอกว่าข้อเสียของครีมเนยอะเท่าที่ผมเห็นนะหนึ่งเลยก็คือถ้าตัวมันไม่มีสัตว์เลี้ยงอะตัวมันก็ค่อนข้างง่อยเออเนาะเออมันจะไม่เหมือนมินมินช็อกโก้เท่าที่ผมดูรีวิวมานะมันจะไม่เหมือนมินช็อกโก้มินช็อกโก้ถึงมันจะไม่มีสัตว์เลี้ยงมันก็เสกเหรียญได้ไงเออแต่ว่าตัวนี้คือแบบ นะครับแล้วก็คือ ต้องมีทั้งสัตว์เลี้ยงต้องมีทั้งตัวละครนะฮะโดยรวมแล้วก็ถือว่ามินช็อกโก้ดีกว่าเออนะ เท่าที่ดูนะอืม แต่ก็เข้าใจได้แหละเนาะ อืมก็อย่างที่พูดไปก็คือสิ่งที่ผมชอบเกี่ยวกับคุกกี้รันอินเดียเลยก็คือ นั่นแหละอะไรวะเออลืมชื่อ potion โอเคตาก่อนพลาด potion ไปครั้งนี้ไม่พลาดแล้วเออสิ่งที่ผมบอกว่าพลาดกับอ่าผมรู้สึกว่า คุกกี้รันอินเดียผมชอบมากกว่าคุกกี้รันโอเว่นเบรกเนี่ยครับเพราะว่า มันมีในส่วนของการหาทรัพยากรที่ง่ายขึ้นเนาะเออนั่นแหละ จะพูดซ้ำทำไมเนี่ยจำได้ว่าพูดซ้ำไปแล้วในคลิปก่อนนะเออ นะ แล้วก็ ซอมบี้เนี่ยก็ต้องยื้อๆนะยื้อเพื่อที่เพื่อที่ให้ไปถึงขวดเลือดอันสุดท้ายไม่ใช่สิให้ไปถึงขวดเลือดอีกขวดเลือดหนึ่งขวดเลือดข้างหน้าเนี่ยอืมแต่ว่าเราจะขึ้น bonus time ก่อนนะอืมก็ตรงนี้ก็จะโดดเก็บเหรียญไปเยอะๆนะฮะอืมนะฮะนะฮะ ย้ำว่าโดดเก็บเหรียญเยอะๆนะจ๊ะอืมนะฮะ ก็ถ้าถามว่า อ่าส่วนตัวแล้วให้คะแนนอันนี้ขอให้คะแนนก่อนนะ ให้คะแนนคุกกี้รันอินเดียเท่าไหร่ผมแนะนำผมให้เลยนะ ผมให้อ่า เท่าไหร่วะถ้าเรื่องทรัพยากรผมให้สิบเต็มสิบอ่าเรื่องการหาทรัพยากรผมให้สิบเต็มสิบนะ ชึบชึบโดดมา เรื่องการหาทรัพยากรผมให้สิบเต็มสิบอ่ะแต่ เรื่องอ่าเรื่องในส่วนของตัวละครเนี่ยผมรู้สึกว่าผมยังติดอยู่เรื่องเรื่องเรื่องที่ว่าตัวละครเนี่ยมันไม่ค่อยมีความสามารถอะแต่มันก็ตามสไตล์อะมันยุคเก่าอะเนาะเออตัวละครที่ผมให้เก้าเต็มสิบอะนะฮะ สำหรับตัวผมนะอืมชึบชึบโอเคอันนี้โดดข้ามไปโดดยื้อไป ต่อไปจะเป็นขวดเลือดอันสุดท้ายนะอืมนะเราก็จะได้ในส่วนของ buff ไปนั่นมานะ อืม ชึบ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 โอเคอันนี้คือชนไปนะเพราะว่าถ้าไม่ชนเนี่ยร่วงแน่นอนนะอืมตรงนี้ก็โดดยื้อต่อชึบ แป๊บนึง ชึบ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 โอเค นะฮะ แล้วก็หลายๆตาที่ผมไม่มีในส่วนของพุ่งเนี่ยผมก็ต้องโดดใช้ผมก็ต้องยื้อโดยบังนะเออไม่ใช่พุ่งสิหลายหลายๆตาที่ผมบอกว่าไม่มีในส่วนของหัวใจอ่ะเออเนาะ ชึบชึบชึบโอเค นะฮะอุ้ยทุบอีกรอบนึงโอเคโอเคอยู่ มา ชึบชึบอุ้ยเฮ้ยพลาดโอ้เสียดายจัดอ่ะไม่เป็นไรแล้วกันอ่ะจบที่ห้าพันหนึ่งร้อยโอเค ขึ้นมาเป็นหกพันนะเห็นไหมคือพอเรามีเราพอเรามีผ่านสองปุ๊บพอมันมันก็ฟาร์มง่ายเลยใช่ป่ะล่ะอืมนะฮะ ก็สบายไหมก็สบายอยู่นะอืม ระดับหนึ่งนะผมย้ำว่าระดับหนึ่งนะจ๊ะนะจ๊ะนะอืม ก็ดีอยู่นะก็มาเดี๋ยวครั้งนี้เราจะเล่นแบบ เราจะเล่นแบบไหนดีเราจะเล่นแบบไม่ใช้อันนี้แล้วกันอ่า ตอนนี้คือ เรามีแค่นี้อ่ะซื้ออ่ะจบจบจบ อ่ะซื้อบัตรสองกับคูณสองมามีแค่นี้นะอ่ะแล้วผมจะลองไอ้นั่นให้ดูดูเล่นให้ดูว่าเออเนี่ยคือถ้าจะเล่นแบบว่าแบบว่าไม่ใส่เลือดเพิ่มเติมมาเนี่ยมันจะอ่าถ้าเราเราบอกว่าไม่ใส่เลือดเพิ่มเติมมาเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องไอ้นั่นนะอืมเราจำเป็นที่จะต้องโดดยื้อเพื่อเอาขวดเลือดนะฮะอืม แล้วก็เราจำเป็นที่จะต้องเสียพุ่งนะฮะเพราะว่าถ้าไม่เสียพุ่งเนี่ยบอกเลยว่าคือถ้าไม่ใช้พุ่งจะบอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะนั่นนะอืม แต่ว่าหลังจากนี้ผมก็จะกลับไปเล่นตัวทำแต้มเหมือนเดิมแล้วโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค เมื่อกี้คือเสียวเสียวมากว่าจะชนเออขี้เกียจชนขี้เกียจรีใหม่แค่นั้นแหละ โอ้อุตส่าห์ซื้อมาแล้วอ่ะเออถ้าชนมันก็ เสียแบบว่าเสียเงินฟรีสามพันอ่ะเออ นะ อ๋อผมคิดออกแล้วนี่แหละนี่คือข้อเสียของคุกกี้รันอินเดียก็คือถ้าสมมติว่าตานั้นอ่ะเราแบบว่าเราเพื่อกดยกเลิกออกไปอ่ะคือมันก็จะเสียฟรีเลยนะอืมมันก็เสียฟรีเดี๋ยวอ่ะ นั่น นั่น ปฏิโทกูเสียฟรีเลยเสียเบิดเลยโอเคเอ้ยเคอันนี้ไม่ได้ใช้ผ่านสองยังไม่ได้ใช้โอเคดีโอเคโอเครีใหม่ได้รีใหม่ได้โอเคโอเคอ่ะอย่างน้อยเขาก็ไม่ได้ใช้ผ่านสองให้แล้วกันเออแต่อย่างอื่นที่ใช้ไปแล้วก็คือใช้เลยอ๋อโอเคโอเค เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเออโอเคโอเคโอเคไม่บ่นแล้วไม่บ่นแล้วก็ได้เดฟเออไม่บ่นแล้วไม่บ่นแล้วไม่บ่นแล้วเออไม่บ่นไม่บ่นไม่บ่น เออไม่พูดไม่พูดไม่พูดโอเค นะฮะไม่ใช่เลยหรอกผมกลัวนึกว่านึกว่าผมรีมาแล้วบอกว่าผมจะเสียผัดสองไงแต่ว่าโอเคเรายังไม่ได้ใช้เลยไม่เสียโอเค อืม นะฮะ ก็ แล้วก็ผมลืมพูดเลยว่ามันจะมีโหมดใหม่ที่เข้ามาด้วยนะเออเนาะแล้วก็ขอบคุณคนที่มาเมนนะบอกว่ามีเขาบอกว่าเขาเมนบอกว่าเขามีเซตฟาร์มเหรียญนะฮะแต่ว่าผมขอบอกนะผมไม่มีเออนะฮะมีแค่ตัวนี้แหละเออ เพราะว่าไอมินช็อกโก้อะคือผมต้องรอปลดล็อกให้ครบสิบห้าตัวเออนะ อืมนั่นแหละก็ฝากทุกคนช่วยกันด้วยนะเอออย่างที่ผมพูดไปเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแบบนี้ดีกว่าผมจะอ่าผมจะใส่ ยู ไอ ดี ไว้ในใต้ ไม่ใช่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ไปจบๆเออ จะมีสองอย่างคือใต้คอมเมนต์กับใต้คำอธิบายเพิ่มเติมนะอืมแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยก็อาจจะลงคลิปเกี่ยวกับอินเดียบ่อยหน่อยเนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่าค่อนข้างที่จะเห่อเออเห่อแบบเห่อเลยเพราะว่าอะไร รักนะรักเกมนี้มากเพราะว่าเหตุผลที่รักก็คือ คือชอบภาคกากาวไงแล้วปัจจุบันก็คือ คือชอบคุกกี้รันกากาวแหละเอาง่ายๆเออแต่ว่าปัจจุบันก็คือ กากาวก็คือตามนั้นนะกากาวกากาวปัจจุบันก็คือ ผมเข้าไปลองล็อกอินดูมันไม่มีอะผมไม่สามารถล็อกอินได้เออนะ ชุบชุบชุบโอเคอันนี้ก็เหมือนเดิมว่าเก็บลูกไฟ เพราะว่าถ้าไม่เก็บลูกไฟเนี่ยเราจะไม่สามารถไปถึงขวดเลือดได้นะเออ ปึ้งโอเคมา มามามา ขวดเลือดที่พูดถึงก็คือขวดเลือดตรงนี้นั่นเองนะเออ ขวดเลือดไอ้ด่านหน้าเนี่ยเห็นไหมอืม คือตรงนี้เราจะไม่สามารถเก็บได้ เนาะ เพราะว่าเราไม่มีในส่วนของไอ้นั่นนะแต่ว่าถ้าใครอยากสบายขึ้นเนี่ยก็เปลี่ยนสมบัติ ก็ได้นะอืมเปลี่ยนสมบัติได้เปลี่ยนสมบัติได้ อืมนั่นแหละ มันจะได้รับ potion อีก มันไม่รู้กี่ขวดสองขวดปะไม่แน่ใจ หรือขวดหนึ่งอ๋อขวดหนึ่งขวดหนึ่ง โอเค ที่เหลือก็คือโดดยื้อเอานะฮะอืม มันต้องยื้อแบบยื้อแบบยื้อยื้อเกลียดกันยื้อนะอืม ผมนี่เกลียดกันยื้อมากๆเลย ชึบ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 โอเคอ้าว อ้าวเรียบร้อย เรียบร้อยนะฮะโอ้โหนี่ความเสี่ยงที่ไม่คุ้มค่าเลยนะฮะเนี่ยถึงบอกไงว่าถ้ามันไม่มี potion มันก็เล่นไม่ได้นะฮะเออแต่ไหนๆก็เอาหันสองมาแล้วกดทิ้งไปเลยกันจบๆเออทิ้งไปเลยจบๆนะฮะ ก็โดยสรุปของคลิปนี้นะก็คือ ก็ตามนี้นะพูดเรื่องอัปเดตแล้วก็พูดเรื่องพูดเรื่องกิจกรรมนะก็ถ้าใครรู้ก็ฝากฝากฝากคืออันนี้พูดจริงเลยว่าผมผมขอฝากด้วยเพราะอะไรผมไม่รู้ผมไม่รู้เลยเลยตอนเนี้ยเออผมไม่รู้ว่าเออมันเล่นยังไงอะไรยังไงเนาะ ก็เพราะฉะนั้นก็ผมขออนุญาต ฝากทุกคนไว้ด้วยกันนะฮะอืมถ้าใครมี เขาเรียกว่าถ้าใครมีแนะนำก็อย่าลืมนะฮะ อ่าอย่าลืมเม้นมาหาผมด้วยก็ได้นะอืม ก็เพราะตอนนี้คือผมไม่รู้อะไรเลยจริงๆอันนี้คือผมไม่รู้อะไรเลยจริงๆนะเนี่ยเออนะก็ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องเขาเรียกว่าก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเพราะผมจะไปปั่น rank ไอเดนต่อนะอืม ก็ผมจะไปปั่น rank ไอเดนต่อแหละอืมก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย